ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็คุณครูเนาะจะมาทำคลิปนะคะ เฉลยคำตอบเนาะเกี่ยวกับการทบทวนแบบทดสอบนะคะในเรื่องชีวิตของมนุษย์และสัตว์นะคะ หน้า ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม เนาะก็วันนี้นะคะก็จะเฉลยเนาะทั้งหมดมี สิบห้า ข้อด้วยกันนะคะะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ก็ข้อแรกนะคะเขาถามว่าข้อใดคือประโยชน์ของน้ำในด้านเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ ในด้านของการเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยนั้นนะคะก็เดี๋ยวเราลองดูจากตัวเลือกที่เขาให้มาก่อนนะคะกอไก่เขาบอกว่าฝูงม้าลายกินน้ำตามลำธารนะคะอันนี้คำว่ากินเนาะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเป็นเรื่องของเอ่อ การ เรื่องของการบริโภคเนาะการกินอยู่เพื่อการดำรงชีวิตนะคะเพื่อจะมีชีวิตที่จะเจริญเติบโตต่อไปได้เนาะ ส่วนข้อขอไข่เขาบอกว่าปลาการ์ตูนแหวกว่ายในทะเลนะคะอันนี้คืออ่าทำให้รู้ว่าถึงชีวิตประจำวันปกติทั่วไปนะคะของสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ว่าอ่ามันแหวกว่ายเนาะอยู่ในทะเลนะคะส่วนข้อคอควายคนพักผ่อนหย่อนใจตามน้ำตกนะคะอันนี้ก็คือเป็น กิจกรรมเนาะทางด้านการสันทนาการนันทนาการพักผ่อนต่างๆนะคะในการที่ใช้สถานที่แหล่งแหล่งนั้นเนาะเพื่อความ บันเทิงนะคะบันเทิงพักผ่อนหย่อนใจเนาะ ส่วนต่อไปนะคะข้ององูนกกระยางหาปลากินตามหนองน้ำอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการกินกินนะคะเพื่อที่จะดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้เนาะเพราะฉะนั้นจากตัวเลือกนะคะทั้งหมดสี่ตัวเลือกนี้จะเห็นว่าข้อขอไข่เนาะนะคะจะเป็นการ พูดถึงว่าปลาการ์ตูนเนี่ยแหวกว่ายในทะเลเนี่ยนะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการดำรงชีวิตในเรื่องของการอยู่อาศัยเนาะอยู่โดยปกตินะคะตามตามชีวิตประจำวันของสิ่งมีชีวิตนั้นๆเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบคือขอไข่นะคะ ต่อไป ข้อที่สอง ข้อใดเป็นปัจจัยที่สำคัญในการดำรงชีวิตของสัตว์นะคะอ่ะข้อนี้นะคะจากตัวเลือกจะเห็นว่ากอไก่อาหารขอไข่อากาศคอควายน้ำงองูถูกทุกข้อจะเห็นว่าจากที่เราเรียนไปนะคะแล้วก็จากที่ครูเคยพูดถึงเรื่องของบันทึกผลเนาะการเรียนรู้เกี่ยวกับการทดลองนะคะเมื่อตอนนั้นเนี่ยก็ในตอนเทอมแรกเลยนะคะจะเห็นว่าครูเคยสรุปไปว่านะคะก็สิ่งที่จำเป็นเนาะปัจจัยที่จำเป็นในการดำรงชีวิตเนี่ยพื้นฐานของเราก็คือน้ำอาหารอากาศนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้ององูถูกทุกข้อนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสามนะคะ ข้อใดคือประโยชน์ของอาหารที่มีต่อคนและสัตว์นะคะอาจถามถึงประโยชน์ของอาหารนะคะ ข้อแรกกอไก่บอกว่าใช้ในการหายใจ ถ้าเป็นเรื่องของการหายใจนะคะ ก็จะต้องเป็นเอ่อเกี่ยวกับ แก๊สออกซิเจนเนาะนะคะที่มีอยู่ในอากาศอ่ะเพราะฉะนั้นคงจะไม่ได้พูดถึงเรื่องประโยชน์ของอาหารนะคะอ่ะเราก็ลองไปดูในตัวเลือกถัดไปเนาะขอไข่ช่วยให้สัตว์สืบพันธุ์ต่อไปได้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการสืบพันธุ์เพื่อที่จะมีการเจริญอ่าเจริญของเผ่าพันธุ์เนาะเป็นการสืบทอดนะคะให้เผ่าพันธุ์ยังคงดำเนินดำรงชีวิตต่อไปได้นะคะอ่ะข้อควายช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและเจริญเติบโตอ่ะตัวเลือกข้อนี้น่าสนใจนะคะ แต่เดี๋ยวลองไปอ่านตัวเลือกสุดท้ายดูนะคะงองูช่วยรักษาระดับอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ อันนี้นะคะก็อันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ของน้ำเนาะเพราะว่าเราจะจำได้ว่าครูเคยพูดถึงประโยชน์ของน้ำก็คือมันช่วยที่จะ ทำให้ระดับอุณหภูมิของร่างกายเนาะนะคะของ มนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตเนาะโดยเฉพาะที่เป็นกลุ่มของสัตว์เลือดอุ่นนะคะก็คือ อุณหภูมิร่างกายเนี่ยมันจะไม่ได้ปรับเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมเนาะมันจะค่อนข้างมีกำหนดมาเลยนะคะคงที่ในช่วงช่วงหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆที่ช่วยรักษาระดับอุณหภูมิของร่างกายของสิ่งมีชีวิตที่ เขาเรียกว่ามีระบบหมุนเวียนเลือดนะคะระบบไหลเวียนเป็นแบบเลือดอุ่นนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดเกี่ยวกับประโยชน์ของอาหารก็คือข้อคอควายนะคะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและเจริญเติบโตนั่นเองค่ะเพราะว่าร่างกายของเราก็จะดูดซึมเนาะจาก อาหารที่มีการย่อยนะคะเป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุดลงไปแล้วเพื่อไปหล่อเลี้ยงร่างกายเนาะให้เซลล์ต่างๆในร่างกายคงทำงานต่อไปได้แล้วก็ร่างกายของเราเจริญเติบโตต่อไปได้นั่นเองค่ะ ต่อไป ข้อสี่นะคะสาเหตุใดที่ทำให้สภาพอากาศเป็นพิษมากที่สุดนะคะะข้อกอไก่บอกว่าควันจากการเผาฟางข้าวนะคะขอไข่ควันไฟจากการหุงต้มอาหารคอควายควันจากโรงงานอุตสาหกรรมงองูลมหายใจออกของคนและสัตว์นะคะนักเรียนจะเห็นว่าจากช้อยตัวเลือกที่มี ทั้งหมดสี่ตัวเลือกนี้นะคะคำตอบที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดเนาะก็น่าจะเป็นควันจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะเพราะว่าเป็นควันที่มันเกิดขึ้นมาในปริมาณที่มากนะคะแล้วก็ถ้าเราพูดกันตามตรงก็คือโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นเหมือนเอ่อ อะไรที่สำคัญของภาคเศรษฐกิจเนาะทั่วโลกเลยนะคะแล้วก็ถูกปล่อยออกมาในปริมาณที่มากจริงๆนะคะถ้าเทียบกับการ เผาฟางข้าวนะคะหรือว่า ควันจากการหุงต้มอาหารหรือแม้กระทั่งลมหายใจนะคะออกของคนและสัตว์เนี่ยเทียบกันแล้วคือปริมาณเล็กน้อยมากนะคะไม่ได้จะทำให้เป็นปัญหา ที่มากที่สุดได้นะคะในการเกิดมลพิษทางอากาศเนาะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะคะที่ถูกต้องนะคะที่จะทำให้เกิดเป็นมลพิษ ทางอากาศมากที่สุดเนาะก็คือข้อคอควายควันจากโรงงานอุตสาหกรรมนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อห้านะคะคนเราขาดปัจจัยในข้อใดจะทำให้เสียชีวิตเร็วที่สุดนะคะก็จะเห็นว่า จากตัวเลือกที่ให้มาเนาะนะคะก็ เป็นปัจจัยที่ถือว่าสำคัญนะคะในการดำรงชีวิตทางนั้นเลยแต่ว่าเอ่อถ้าเน้นคำว่าเร็วที่สุดนะคะก็จะต้องเป็นข้อนี้ก็ต้องเป็นขอไข่อากาศนั่นเองเนาะเพราะว่าอากาศเนี่ยนักเรียนเราน่าจะทราบดีนะคะว่าถ้าขาดอากาศหายใจเพียงแค่ในช่วงเวลาไม่กี่นาทีนะคะก็อาจจะทำให้ ระบบต่างๆภายในร่างกายของเราเนาะล้มเหลวก็คือไม่สามารถทำงานต่อไปได้นะคะเราอาจจะเสียชีวิตได้นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อหกนะคะอากาศเสียเป็นอากาศที่มีปริมาณสิ่งใดอยู่น้อยกว่าปกตินะคะอาอากาศที่เสียก็คืออากาศที่ไม่ดีเนาะสภาพอากาศที่แย่เนี่ยนะคะจะมีปริมาณสิ่งใดน้อยกว่าปกติก็จะต้องเป็นเนาะจากคำตอบที่เขามีตัวเลือกมาให้เราเลือกนะคะไม่ว่าจะเป็นเขม่าวควันฝุ่นละอองแก๊สออกซิเจนหรือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนาะข้อนี้คำตอบค่อนข้างเห็นชัดเจนนะคะว่า เออคือแก๊สออกซิเจนนั่นเองเนาะเพราะว่าแก๊สออกซิเจนเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นแก๊สที่เอ่อสิ่งมีชีวิตเนี่ยต้องการใช้ในการดำรงชีวิตนะคะแล้วก็สำคัญต่อเอ่อการหายใจนะคะกระบวนการการหายใจของสิ่งมีชีวิตเพราะฉะนั้น สภาพอากาศที่เสียเนาะก็คือมันมีออกซิเจนอยู่น้อยนั่นเองก็จะทำให้กระทบนะคะถ้ามีอยู่น้อยคือทำให้กระทบต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตที่จำเป็นจะต้องพึ่งพาแก๊สออกซิเจนในการหายใจนะคะนอกจากนั้นข้ออื่นเนี่ยนะคะเขม่าวควันฝุ่นละอองหรือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยยิ่งสภาพอากาศที่เสียเนาะยิ่งมีเยอะเลยนะคะอ่าต่อไปไปต่อข้อเจ็ด ค่ะ อาหารในกลุ่มใดที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอและการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะะถ้าพูดถึง เรื่องของการเจริญเติบโตของร่างกายเนาะรวมถึงการซ่อมแซมเนื้อเยื่อต่างๆที่อาจจะสึกหรอหรือเกิดจากอุบัติเหตุต่างๆเนาะแล้ว อาจจะทำให้ต้องมีการ เสริมสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาใหม่นะคะหรือการสร้างมวลกระดูกนักเรียนอันนี้นะคะเป็น เขาเรียกว่าเป็นประโยชน์เนาะจากการรับประทานอาหารนะคะในหมู่ที่หนึ่งก็คือจำพวกโปรตีนนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนลองดูเนาะว่าจากตัวเลือกที่เขาให้มานะคะว่า ตัวเลือกไหนเนาะที่ เป็นอาหารนะคะที่จัดอยู่ในกลุ่มสารอาหารประเภทโปรตีนเนาะจากตัวเลือกที่เราดูแล้วเนี่ยนะคะกอไก่เนื้อสัตว์นมไข่ ขอไข่ข้าวแป้งน้ำตาลคอควายผักใบเขียวและผลไม้งองูน้ำมันจากพืชและสัตว์นะคะคำตอบที่ เราน่าจะพอทราบแล้วนะว่า กลุ่มของอาหารที่ให้สารอาหารประเภทโปรตีนนะคะก็คือคำตอบในข้อกอไก่นั่นเองนะคะเป็นพวกเนื้อสัตว์นมและไข่นะคะในส่วนของขอไข่เนี่ยข้าวแป้งน้ำตาลนะคะจะเป็นสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเนาะส่วนคอควายผักใบเขียวและผลไม้เนี่ยจะเป็นพวก วิตามินและเกลือแร่นะคะส่วนข้ององูน้ำมันจากพืชและสัตว์เนี่ยก็น้ำมันก็จะเป็นของไขมันนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะคำตอบชัดเจนเลยนะคะว่าสารอาหารในกลุ่มของโปรตีนนะก็คือข้อกอไก่นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อแปดนะคะปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์คืออะไรนะคะอ่ะข้อนี้เหมือนคล้ายๆตอนถามข้อสองเลยเนาะที่ถามถึงปัจจัยที่สำคัญในการดำรงชีวิตนะคะคำตอบข้อนี้ก็คือกอไก่นั่นเองค่ะอาหารน้ำและอากาศนะคะ ต่อไปข้อเก้าข้อใดเป็นผลกระทบจากการทำลายทรัพยากรป่าไม้นะคะอ่ะเมื่อทรัพยากรป่าไม้ถูกทำลายเนาะคิดว่าผลกระทบใดจะเกิดขึ้นนะคะกอไก่ฝนตกตามฤดูกาลขอไข่สัตว์ป่าไม่มีแหล่งอาหารคอควายมีสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่เกิดขึ้นงองูมีพื้นที่ทำการเกษตรมากขึ้นนะคะเราจะเห็นว่าจากตัวเลือกที่ให้มาเนาะข้อกอไก่คอควายงองูเนี่ยจะเป็น คำตอบในเชิงของ ในทิศทางที่มันดีนะคะก็คือทรัพยากรป่าไม้น่าจะเจริญสมบูรณ์ดีแต่อันนี้ถามว่าถ้าถูกทำลายเนาะผลกระทบอะไรจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคำตอบที่แตกต่างนะคะก็คือข้อขอไข่นั่นเองสัตว์ป่าไม่มีแหล่งอาหารนะคะอันนี้เป็นผลกระทบในเชิงลบเนาะถ้าทรัพยากรป่าไม้ถูกทำลายนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบขอไข่ค่ะ ต่อไปข้อสิบนะคะข้อใดเป็นการอนุรักษ์แหล่งน้ำธรรมชาติที่เหมาะสมที่สุดนะคะอ่ะ วิธีไหนเนาะที่จะเป็นการอนุรักษ์แหล่งน้ำเนาะตามธรรมชาติที่ดีที่สุดนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูตัวเลือกกันนะคะกอไก่นำเป็ดมาเลี้ยงตามลำคลองขอไข่ทิ้งเศษอาหารเพื่อเป็นอาหารแก่สัตว์น้ำคอควายปล่อยน้ำเสียลงสู่บ่อบำบัดก่อนปล่อยน้ำลงแม่น้ำนะคะหรือว่างองูปลูกผักตบชวาตามคูคลองเพื่อเป็นอาหารแก่สัตว์น้ำนะคะอาจากที่เราลองดูตัวเลือกนะคะจะเห็นว่าข้อกอไก่ขอไข่งองูเนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่น่าจะช่วยเนาะไม่น่าจะเป็นการช่วยอนุรักษ์แหล่งน้ำเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการนำเป็ดมาเลี้ยง ก็ ไม่น่าจะช่วยอะไรนะคะอืมหรือว่าการจะทิ้งเศษอาหารเนี่ยก็น่าจะยิ่งแย่กว่าเดิมเนาะอาจจะทำให้แหล่งน้ำในจุดนั้นหรือบริเวณนั้นเกิดการเน่าเสียได้นะคะถ้ามีการทิ้งเศษอาหารซ้ำๆเนาะหรือว่าการปลูกผักตบชวานักเรียนผักตบชวาเนี่ยเป็นถือว่าเป็นพืชเอ่อที่ อาจจะก่อให้เกิด เอ่อเขาเรียกว่าปัญหาทางทางแหล่งน้ำได้นะคะเพราะว่าผักตบชวาเนี่ยมันโตเร็วมากนะคะพอมันโตเร็วมากเนี่ยมันอาจจะขัดขวางการ การไหลของน้ำด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของการใช้ประโยชน์ทางด้านต่างๆนะคะของบริเวณ ลำคลองคูคลองน้ำบริเวณนั้นด้วยนะคะแล้วก็เวลาที่ผักตบชวามันโตมากๆเนี่ยมันก็จะปิดเนาะปิดทำให้ปิดผืนน้ำบริเวณนั้นนะคะทำให้แสงแดดเนี่ยไม่สามารถที่จะส่องถึงลงไปยัง ใต้น้ำบริเวณนั้นได้นะคะก็จะมีผลทั้งเรื่องระบบนิเวศอะไรต่างๆอีกมากมายเนาะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะคะที่ถูกต้องก็คือเป็นวิธีการอนุรักษ์แหล่งน้ำที่เหมาะสมที่สุดตามตัวเลือกที่เขาให้เราเลือกมาเนี่ยนะคะก็คือคำตอบก็คือข้อคอควายนั่นเองเป็นเรื่องของการก่อนที่เราจะปล่อยน้ำเสียเนาะอาจจะเป็นจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะเนี่ยก็จะต้องมีการบำบัด น้ำเสียนั้นก่อนนะคะก่อนที่จะปล่อยสู่แหล่งน้ำอื่นๆนะคะเอ่อหรือว่าจะปล่อยลงสู่แม่น้ำเนี่ยการบำบัดก่อนเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะฉะนั้นข้อสิบเนี่ยนะคะข้อนี้ตอบคอควายค่ะเป็นวิธีที่ ดีที่สุดแล้วเนาะสำหรับการที่จะอนุรักษ์แหล่งน้ำ ต่อไปข้อที่สิบเอ็ดนะคะเขาจะมีภาพมาให้เนาะถามว่าสัตว์ในข้อใดมีวัฏจักรชีวิตต่างจากแผนภาพนะคะอ่ะข้อนี้ถามหาความต่างนะคะนักเรียนเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราดูแผนภาพเสร็จแล้วเราก็ต้องไปดูว่าคำตอบข้อไหนเนาะที่มันจะมีวัฏจักรชีวิตต่างไปจากภาพในภาพเนี่ยให้มานะคะเห็นชัดเจนเลยว่ามีแค่ระยะตัวอ่อนแล้วก็พัฒนามาเป็นระยะตัวเต็มวัยแสดงว่าเป็นวัฏจักรชีวิตที่มีแค่สองระยะนะคะซึ่งสองระยะนี้ก็คือจะเห็นได้ชัดเลยว่า ออกลูกเป็นตัวแน่นอนนะคะเพราะว่า คือขึ้นต้นมาเขาก็เป็นตัวอ่อนเลยแล้วก็พัฒนาตัวเต็มวัยนะคะอันนี้ไม่ใช่ออกลูกเป็นไข่แน่นอนต้องออกลูกเป็นตัวนะคะเพราะฉะนั้นจากตัวเลือกที่เขาให้มากอไก่หมูขอไข่เป็ดคอควายแมวงองูควาย นะคะเราจะเห็นว่า มีอยู่ตัวเลือกเดียวเลยนักเรียนที่มีการเขาเรียกว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นเนี่ยเนาะมีวัฏจักรชีวิตก็คือมันออกลูกนะคะการออกลูกเนี่ยที่มันแตกต่างไปจากตัวเลือกอื่นๆเลยนะคะก็คือข้อขอไข่นั่นเองนะคะเป็ดเป็ดเนี่ยออกลูกเป็นไข่นะคะนักเรียนเพราะฉะนั้น แตกต่างจากหมูแมวควายนะคะ หมูแมวควายเนี่ยนะคะจะเป็น พวกสัตว์มีกระดูกสันหลังเนาะมีวิวัฒนาการสูงขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ออกลูกเป็นเป็นตัวนะคะ ตรงกับตามแผนภาพ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถามหาความต่างก็ต้องตอบขอไข่เป็ดนะคะ เพราะว่าเป็ดเนาะเป็นพวกที่ออกลูกเป็นไข่นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ได้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปข้อสิบสองนะคะ ข้อใดกล่าวถูกต้องอ่ะเราจะต้องไปหาคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวคำตอบไหนที่ผิดเราก็ตัดตัวเลือกออกไปนะคะ ข้อกอไก่บอกว่าสัตว์ทุกชนิดออกลูกเป็นตัวไม่จริงนะคะ เรารู้กันอยู่แล้วว่าสัตว์ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องออกลูกเป็นตัวทุกชนิดนะคะ เพราะฉะนั้นข้อกอไก่ผิดแน่นอนไม่ใช่นะคะ ข้อขอไข่สัตว์ทุกชนิดฟักออกจากไข่ อันนี้ก็ไม่จริงนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่า สิ่งมีชีวิตเนี่ยมีทั้งแบบออกลูกเป็นตัวแล้วก็ออกลูกแบบฟักจากไข่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อขอไข่ก็ไม่ใช่อีกนะคะ ข้อคอควายสัตว์ทุกชนิดมีวัฏจักรชีวิตเหมือนกัน อันนี้ยิ่งไม่จริงเลยนะคะ เราทราบดีอยู่แล้วว่า นอกจากที่จะแตกต่างในเรื่องของการออกลูกเป็นตัวกับออกลูกจากการฟักออกจากไข่นะคะ ก็ มันก็จะมีเนาะระยะนะคะของวัฏจักรชีวิตที่แตกต่างกันด้วย อย่างออกลูกเป็นไข่เนี่ยก็จะมีทั้งแบบสามระยะและสี่ระยะเนาะ ก็คือสี่ระยะจะมีเรื่องของระยะดักแด้เพิ่มเข้ามานะคะ แต่อย่างถ้าออกลูกเป็นตัวเนี่ยก็มีแค่สองระยะ เพราะฉะนั้นระยะของวัฏจักรชีวิตเนี่ยนะคะ มันมีความแตกต่างกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นข้อคอควายก็ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นเหลือตัวเลือกเดียวคำตอบเดียวแล้วก็คือข้ององูนั่นเองสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถเจริญเติบโตและสืบพันธุ์ได้ อันนี้ถูกต้องนะคะ เป็นเรื่องจริงเนาะ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตนะคะ อันนี้เรื่องนี้นี่จริงๆเรียนตั้งแต่ปสองแล้วด้วยซ้ำนะคะ นักเรียนจะต้องทราบแล้วว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ย สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยที่เราจัดให้สิ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตก็คือ มันมีความสามารถที่จะเจริญเติบโตและสืบพันธุ์ได้นั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปข้อสิบ สามนะคะ ข้อใดไม่ใช่การอนุรักษ์วัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูเนาะว่าตัวเลือกไหนนะคะที่อ่านแล้วมันบ่งบอกให้เราเห็นนะคะว่านี่ไม่ใช่วิธีการอนุรักษ์วัฏจักรชีวิตของสัตว์เนาะก็ไก่ไม่ล่าสัตว์เพื่ออาชีพนะคะ อันนี้ ไม่นะคะ ไม่ล่าสัตว์เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งสิ่งที่ดีเนาะเอ้ยอันนี้ช่วยอนุรักษ์นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่คำตอบที่ต้องการนะ ต่อไปข้อขอไข่ไม่จับปลาในฤดูวางไข่ไม่จับปลาในฤดูวางไข่ดีสิเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าถือว่าช่วยทำให้อืม พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาเนาะยังได้คงดำรงชีวิตนะคะ ต่อไปนะคะ แม่ปลาก็ยังได้วางไข่ พ่อปลาก็ยังได้มา เขาเรียกว่า มาผสมพันธุ์เนาะเอ่อมาปล่อยน้ำเชื้อของตัวผู้เนี่ยนะคะเพื่อจะผสมกับไข่ที่ตัวเมียวางไว้นะคะก็ทำให้ ปลาชนิดนั้นๆเนาะยังคงสามารถที่จะเขาเรียกว่าเพิ่มจำนวนนะคะแล้วก็ดำรงชีวิตดำรงเผ่าพันธุ์ของตัวเองต่อไปได้ต่อไปข้อควายใช้แหปากกว้างในการจับปลาอืมอันนี้นะคะการใช้แหปากกว้างเนี่ยยิ่งแหปากกว้างมันก็ยิ่งทำให้เอ่อ รัศมีและพื้นที่เนาะในการที่แหนั้นจะครอบคลุม สมมุติว่าชาวประมงทอดแหไปนะคะหรือคนที่ไปจับปลาเนี่ยทอดแหไปปุ๊บยิ่งแหปากกว้างเท่าไหร่นะคะรัศมีที่แหมันจะ แผ่กระจายออกไปนะคะมันก็จะยิ่งครอบคลุมพื้นที่ในแหล่งน้ำนั้นได้มากขึ้นลงไปลึกขึ้นเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะจับปลาชนิดต่างๆมันก็ยิ่ง มีโอกาสที่จะจับได้มากขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้น จริงๆข้อนี้แหละนะคะคำตอบคือข้อคอควายคือใช้แหปากกว้างในการจับปลาเนี่ยเป็นอะไรที่ ไม่ดีนะคะไม่ใช่การอนุรักษ์วัฏจักรชีวิตของสัตว์เนาะเดี๋ยวลองดูข้ององูอีกนิดนึงนะคะไม่จับปลาด้วยวิธีช็อต ด้วยไฟฟ้านะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ที่ดีนะคะช่วยเพราะว่าการใช้วิธีการช็อตไฟฟ้าเนี่ยนะคะมัน ในในแหล่งน้ำเนี่ยนะคะมันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าน้ำเนี่ยเป็นเหมือนตัวที่ เอ่อ ถ้าเราปล่อยกระแสไฟลงไปในน้ำเนี่ยนะคะน้ำเป็นอะไรที่ นำไฟฟ้าได้นะคะนักเรียนเพราะฉะนั้นเวลาถ้าชาวประมงหรือคนที่เขาไปจับปลาเขาเลือกใช้วิธีนี้เนี่ยเนาะมันก็จะทำให้ได้รับผลกระทบในวงกว้างนะคะเพราะว่า เวลาเราปล่อยกระแสไฟฟ้าลงไปในน้ำแล้วน้ำก็นำไฟฟ้าได้เนาะเพราะฉะนั้นมันเกิดผลกระทบที่ค่อนข้างกว้างนะคะแล้วก็ค่อนข้างเป็นอันตรายมากด้วยสิ่งมีชีวิตที่อยู่บริเวณนั้นนะคะสัตว์น้ำบริเวณนั้นเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยแบบ อย่างเยอะอะค่ะนะคะถ้าใช้วิธีการช็อตด้วยไฟฟ้าเนี่ยเนาะบางตัวก็ไม่รู้จับได้ไม่ได้แต่ว่าถ้ามันเจอกระแสไฟฟ้าเข้าไปมันก็อาจจะเสียชีวิตได้เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่วิธีการอนุรักษ์นะคะคำตอบก็คือข้อคอควายนั่นเอง ต่อไปข้อสิบสี่นะคะสัตว์ในข้อใดมีวัฏจักรชีวิตดังแผนภาพนะคะอาจากแผนภาพที่เขาให้มาเนาะก็จะมีระยะไข่แล้วก็พัฒนาเป็นตัวอ่อนนะคะสุดท้ายพัฒนาเข้าสู่ระยะตัวเต็มวัยนะคะอันนี้ออกลูกเป็นไข่แล้วก็เป็นแบบที่มีสามระยะแค่นั้นนะคะไม่มีระยะดักแด้เนาะ อืมก็จากคำตอบนะคะข้อกอไก่แมวไม่ใช่แล้วนะคะแมวออกลูกเป็นตัวนะคะส่วนขอไข่ยุง คอควายผีเสื้อเนี่ยยุงกับผีเสื้อเนี่ยตั๊กแตนเนี่ยนะคะทั้งสามอย่างนี้ออกลูกเป็นไข่ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องมาลองวิเคราะห์นะคะสามตัวเลือกนี้ดูเนาะแต่ว่ายุงเนี่ยนะคะ จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสี่ระยะเนาะมันจะมีอีกระยะหนึ่งเพิ่มเข้ามาแต่เราไม่ได้เรียกว่าระยะดักแด้นะคะไม่ได้เรียกระยะดักแด้มันจะเป็นระยะที่ เป็นชื่อเรียกเฉพาะเนาะของพัฒนาการวิวัฒนาการของยุงนะคะก็คือระยะที่หลังจากเป็น ตัวอ่อนก็คือเป็นลูกน้ำแล้วเนี่ยมันจะพัฒนาเข้าสู่ระยะของการเป็นตัวโม่งนะคะซึ่งเขาก็เปรียบเทียบได้กับระยะดักแด้ของพวกผีเสื้อนะคะหรือแมลงบางชนิดที่จะต้องมีระยะดักแด้นั่นเองนะคะะเพราะฉะนั้นยุงกับผีเสื้อเนี่ยนักเรียนพอน่าจะทราบแล้วว่าเฮ้ยมันมีสี่ระยะนะยุงมันมีระยะที่เป็นตัวโม่งเพิ่มเข้ามาและผีเสื้อก็มีระยะที่ต้องเป็นระยะของดักแด้เพิ่มเข้ามานะคะถึงจะเป็นสี่ระยะนั่นเองเพราะฉะนั้นเหลือตัวเลือกเดียวแล้วเนาะก็คือตั๊กแตนนั่นเองนะคะที่มีแค่สามระยะเนาะซึ่งซึ่งตั๊กแตนเนี่ยก็มีแค่สามระยะจริงๆนะคะก็คือพอวางไข่ปุ๊บก็พัฒนาเป็นตัวอ่อนจากตัวอ่อนก็มีการลอกคราบซ้ำๆซ้ำๆนะคะขนาดตัวก็เริ่มโตขึ้นใหญ่ขึ้นก็เข้าสู่ตัวเต็มวัยแบบสมบูรณ์นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบงองูนะคะตั๊กแตนค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะคะข้อสิบห้าสัตว์ในข้อใดมีวัฏจักรชีวิตเหมือนกับมนุษย์มนุษย์เรานะคะนักเรียนมนุษย์เราเนาะก็มีแค่สองระยะนะคะก็คือเวลาคุณแม่เนาะตั้งครรภ์เมื่อครบกำหนดของการที่จะให้กำเนิดนะคะเอ่อเป็นเด็กเนาะทารกออกมานะคะก็ มีแค่สองระยะนักเรียนก็คือระยะตัวอ่อนก็คือตอนเป็นเด็กทารกนะคะกับพอเวลาผ่านไปก็เจริญเติบโตเนาะเข้าสู่ระยะ ตัวเต็มวัยนั่นเองก็คือเริ่มเป็น ในจากวัยเด็กก็คือเริ่มโตขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูเนาะว่าสิ่งมีชีวิตไหนที่ออกลูกเป็นตัวก็คือมีแค่สองระยะเหมือนมนุษย์เราอะนะคะคำตอบข้อนี้ก็คือตั้งแต่ข้อแรกเลยเนาะเห็นชัดเจนเพราะว่าอันนี้ครูเคยยกตัวอย่างไปในคลิปการเรียนรู้ตอนที่เราเรียนในเทอมหนึ่งด้วยนะคะเป็นพวกโลมาหรือวาฬนะคะก็เคยบอกไปแล้วว่าเออ เป็นสิ่งมีชีวิตเนาะที่ เอ่อจัดจัดเป็นสัตว์ ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะคือหลายๆคนจะเข้าใจว่าเป็นปลาอยู่ในน้ำนะคะแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มของสิ่งมีชีวิตจำพวกปลาเนาะคือมีวิวัฒนาการสูงขึ้นไปกว่านั้นอีกนะคะก็คือจัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนาะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือกอไก่โลมานั่นเองนะคะในส่วนของขอไข่จระเข้เนี่ยเอออันนี้ออกลูกเป็นเป็นไข่เนาะไม่ใช่แล้วนะคะเต่าทะเลก็ออกลูกเป็นไข่ปลากัดนะคะปลากัดก็ตัวเมียมีการวางไข่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบค่อนข้างชัดเจนเนาะก็คือกอไก่โลมานั่นเองอ่ะวันนี้นะคะ ในส่วนของการทบทวนในหน้า ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม เนาะซึ่งเป็นในหน่วยการเรียนรู้แรกเลยนะคะที่เราเริ่มทบทวนเนี่ยมีทั้งหมด สิบห้า ข้อคิดว่า นักเรียนน่าจะพอทำได้เนาะนักเรียนคงทราบดีแล้วว่าหลังจากที่ได้ฟังเฉลยคำตอบไปตัวเองเอ่อมีผิดข้อไหนบ้างไหมหรือว่าถูกต้องหมดหรือเปล่านะคะก็ถือเป็นการเตรียมตัวเนาะก่อนที่จะ สอบปลายภาคนะคะก็วันนี้ก็ถือว่าได้มาอธิบายการดูคำตอบเนาะหรือแนวคิดต่างๆในการที่เราจะได้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการสอบนะคะถ้ายังมีผิดตรงไหนบ้างหรือเข้าใจอะไรผิดตรงไหนนักเรียนก็จะได้ลองปรับทำความเข้าใจใหม่ดูเนาะนะคะจะได้พร้อมสำหรับการที่จะสอบนะคะเพื่อทำคะแนนให้ได้ออกมาดีนะคะในช่วงการสอบปลายภาคนี้นะคะก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวก็รอติดตามนะคะเฉลยคำตอบในส่วนของการทบทวนในบทถัดไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ